สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2564 ค่ำคืนนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ถือเป็นวันศุกร์ที่เรียกกันว่า Black Friday เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ภาพของตลาดหุ้นไทยตกกันอย่างหนักทีเดียวนะครับหลัก 40 กว่าจุดนะครับความกังวลก็มาจากเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในแอฟริกานั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้ทั่วโลกมีความกังวลกัน
ใช่ค่ะ
หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับกับการเปิดเมืองถือว่าติดลบอย่างหนักนะครับแรงกังวลต่างๆนักลงทุนเนี่ยกังวลกันว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับที่มีการค้นพบไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆกันมา
ค่ะ และในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านเราที่ฮ่องกงก็ค้นพบสายพันธุ์นี้แล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ส่งผลทำให้ตลาดเอเชียวันนี้เนี่ยนะคะร่วงลงมากว่า 2-3% ไม่เพียงเท่านี้ยุโรปไล่ลงมาเนี่ยนะคะจนถึงณวินาทีปัจจุบันที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังถูกแรงกดดันจากปัจจัยดังกล่าวด้วย
ครับ ใช่ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อประมาณเมื่อวานนี้นะครับช่วงค่ำๆที่ผ่านมาทางรัฐบาลของอังกฤษนะครับถือว่าเป็นชาติต้นๆเลยนะครับที่มีการสั่งระงับการเดินทางนะครับจากเที่ยวบินจาก
ค่ะ
6 ประเทศในทวีปแอฟริกานะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มมีความวิตกกังวลกันว่าเรื่องของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้จะส่งผลกระทบกันอย่างไรนะครับสำหรับภาพของประชากรโลกแต่ล่าสุดนี่เองนะครับทางแอฟริกาใต้ก็ได้มีการออกมาตอบโต้อังกฤษนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถือว่าอังกฤษนั้นรีบร้อนจนเกินไปนะครับทำให้เกิดความตื่นตระหนกนั่นเองครับ คุณนาเลดีแพนเดอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของแอฟริกาใต้นะครับได้มีการออกแถลงการระบุว่าการที่อังกฤษนั้นตัดสินใจระงับเที่ยวบินจากแอฟริกาใต้เนื่องจากพบเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับเป็นการกระทำที่ดูจะรีบร้อนจนเกินไปครับนั่นเพราะแม้แต่องค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า WHO เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกคำแนะนำถึงมาตรการขั้นถัดไปใดๆทั้งสิ้นสร้างความวิตกกังวลนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคธุรกิจของทั้งสองประเทศครับล่าสุดนี้เองแอฟริกาใต้นะครับจะเจรจากับรัฐบาลอังกฤษเพื่อขอให้ทบทวนการตัดสินใจกันอีกครั้งนอกเหนือจากนี้นะครับสกุลเงินแรนด์ของทางแอฟริกาใต้เนี่ยก็ร่วงลงอย่างหนักเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ในวันนี้นะครับขณะที่นักลงทุนก็แห่เข้าซื้อสกุลเงินปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำสำหรับประเทศอังกฤษนะครับประกาศระงับเที่ยวบินจาก 6 ประเทศของทวีปแอฟริกาเป็นการชั่วคราวประกอบไปด้วยประเทศนามิเบียเลโซโทซิมบับเวบอตสวานาเอสวาตินีนะครับแล้วก็แอฟริกาใต้เช่นเดียวกับรัฐบาลอิสราเอลที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แหละครับ
ถือเป็นสถานการณ์นะคะที่หลายประเทศเฝ้าระวังกับสถานการณ์ดังกล่าวนะคะเพราะว่าค่อนข้างวิตกกังวลว่าถ้าวัคซีนเอาไม่อยู่
ครับ
แล้วยาเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่ด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดรอบใหม่ซึ่งณปัจจุบันนี้แค่สายพันธุ์เดิมๆก็ทำให้ยุโรปนั้นค่อนข้างปั่นป่วนแล้วนะคะเอาไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่เป็นปัจจัยหลายๆคนกังวลว่าจะกระทบกับภาวะทิศทางเศรษฐกิจการเงินโลกนั่นก็คือเรื่องของ
ครับ
Evergrande นะคะที่เกิดภาพของสภาพคล่องขาดหายไปจนกระทั่งอาจจะทำให้การชำระหนี้สินที่เขาเคยกู้ยืมมากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ค่ะดังนั้นนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ Evergrande นั้นประกาศขายสนามฟุตบอลที่อุตสาห์ทุ่มลงทุนสร้างเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างกำไรในอนาคตนะคะเพื่อที่จะนำเอาเงินนี้มาใช้ในการหมุนเวียนธุรกิจล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวเขาว่าหน่วยงานของรัฐบาลจีนได้เข้าครอบครองสนามฟุตบอลในเครือของ China Evergrande Group เรียบร้อยแล้วและมีแนวโน้มว่าจะขายสนามกีฬาดังกล่าวในอนาคต หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ Evergrande ได้เริ่มก่อสร้างสนามฟุตบอลกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ด้วยมูลค่ากว่า 1.86 พันล้านดอลลาร์ตั้งเป้าว่าจะเป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อวัดจากจำนวนผู้เข้าชมโดยมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงสิ้นปีหน้า 2565 ค่ะแต่ปรากฏว่าบริษัทตอนนี้ต้องระงับการก่อสร้างเนื่องจากขาดเงินทุนนะคะแล้วก็ยกให้หน่วยงานรัฐนั้นเป็นผู้ดูแลแทนซึ่งคาดว่าท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลจีนจะขายสนามกีฬานี้หรือถ้าหากไม่มีผู้เสนอซื้อก็จะตกเป็นทรัพย์ของกวางโจวซิตี้คอนสตรักชั่นอินเวสเมนต์กรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจของจีนนั่นเองค่ะ
ถือว่าตอนนี้ Evergrande มีทรัพย์สินอะไรต้องมีการขายกันเรียบเลยนะฮะเพื่อนำเม็ดเงินมาใช้หนี้ก่อนหน้านี้มีการขายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งไปแล้วนะฮะรวมถึงเรื่องของหุ้นในธนาคารด้วย
ค่ะ
ต้องดูว่าจะสามารถนำมาใช้จ่ายเรื่องของหนี้หุ้นกู้ที่ตัวเองมีการออกไปได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
มาดูที่ประเทศฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับตอนนี้เองต้องจับตาไปที่เรื่องของแนวทางการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติของเขานะครับล่าสุดนี้เองรัฐบาลของฟิลิปปินส์ก็เตรียมดำเนินการเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่1ธันวาคมนี้เลยครับ ถือเป็นสถานการณ์ที่แต่ละประเทศในอาเซียนตอนนี้นะครับต้องมีการเปิดประเทศเพื่อรับเม็ดเงินการท่องเที่ยวจากต่างชาติล่าสุดนี้เองรัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับเปิดเผยว่าจะทดลองเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวจากบางประเทศตั้งแต่1ธันวาคมเป็นต้นไปโดยเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามนะครับที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วนะครับแล้วก็มาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำจะได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศ 15 วันแรกช่วงของการทดลองเปิดประเทศครับฟิลิปปินส์เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมนะครับเนื่องจากมีทะเลที่สวยงามแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ได้ปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในตอนที่เริ่มเกิดการระบาดของโควิด -19 ช่วงต้นปี 2563 นะครับช่วงของการระบาดโควิด -19 นักท่องเที่ยวที่มาเยือนฟิลิปปินส์จากตลาดสำคัญเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็จีนเนี่ยร่วงลง 83% ทีเดียวนะครับแต่ 1.4 ล้านคนในปีที่แล้วทั้งนี้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียก็ได้เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งกันแล้วแหละครับ
ถือว่าเป็นความพยายามของแต่ละประเทศนะคะในการเปิด Travel Bubble ระหว่างกันนะคะแล้วก็พยายามที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้กลับมาได้มากที่สุดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อาจจะต้องรอดูนโยบายแต่ละประเทศในการป้องกันสถานการณ์ดังกล่าวด้วยนะคะไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่ลุ่มๆดอนๆนะคะในช่วงเวลานี้เรื่องของกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวยังไม่ผ่านพ้นไปนะคะสหรัฐออสเตรเลียกำลังจะคว่ำบาตรปรากฏว่าจีนเองค่ะก็ระบุนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการทำธุรกิจของจีนที่ไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นของสหรัฐอยากจะให้ถอนออกมานะคะก็เลยส่งผลทำให้หุ้นของ
ครับ
ซอฟต์แบงก์ ค่ะปรับตัวลดลงหลังจากที่ทางการจีนเรียกร้องให้มีการถอนหุ้นออกจากตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ โดยทางด้านของราคาหุ้นของ ซอฟต์แบงก์ นะคะปรับตัวลดลงเนื่องจากว่ามีการรายงานว่าทางการจีนเนี่ยนะคะเรียกร้องให้ผู้บริหารของบริษัท ตีตี โกลบอล อิงค์ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถรับส่งสัญชาติจีนถอนตัวออกจากการจดทะเบียนซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ซอฟต์แบงก์ ล่ะ ซอฟต์แบงก์ เนี่ยนะคะเขาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นญี่ปุ่นแต่ว่าเขาเนี่ยมีกองทุน Vision Fund ที่ถือหุ้นอยู่ใน ตีตี โกลบอล เป็นสัดส่วนกว่า 20% ค่ะหลังจากที่เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐเจอประเด็นนี้เข้าไปราคาก็เลยทรุดตัวลงมานะคะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวระบุบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับดูแลธุรกิจเทคโนโลยีของจีนเรียกร้องให้ผู้บริหารของ ตีตี โกลบอล อิงค์ ถอนตัวจากการจดทะเบียนในการซื้อขายตลาดหุ้นสหรัฐเนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงและการรั่วไหลของข้อมูลที่อ่อนไหวค่ะสะท้อนให้เห็นว่าทางการจีนยังคงคุมเข้มบริษัทเทคโนโลยีของจีนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับเรื่องของจีนที่มีการควบคุมบริษัทเทคโนโลยีของตัวเองก็ต้องดูเรื่องของแนวโน้มเรื่องของข้อพิพาททางการค้ากับทางสหรัฐด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เองถือว่าเป็นคนละเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าในแง่หนึ่งจีนก็ควบคุมของตัวเองขณะเดียวกันสหรัฐเองก็มีเรื่องของข้อพิพาทต่างๆที่มีการโจมตีจีนด้วยเหมือนกันอาจจะมีแนวทางที่มีการคัดค้านกันไปนะครับในส่วนนี้ครับแต่ที่แน่ๆนะครับเรื่องของการลงทุนในจีนนะครับของทางบริษัทสหรัฐที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่นเทสลานะครับล่าสุดนี้เองยังคงยืนยันชัดเจนที่จะก่อสร้างนะครับโรงงานที่มีการขยายนะครับสมรรถนะโรงงานแบตเตอรี่นะครับของทางเทสลาเม็ดเงินรวมแล้วกว่า188ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ
ถือเป็นการยืนยันความชัดเจนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หนังสือพิมพ์ปักกิ่งเดลี่ของทางการจีนเขารายงานว่าเทสลาอิงค์ได้วางแผนทุ่มงบลงทุนนะครับเม็ดเงินรวมแล้วกว่า 1,200 ล้านหยวนหรือว่ากว่า 187.91 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน เพื่อขยายขีดความสามารถด้านการผลิตที่โรงงานในนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งตรงนี้เองนะครับจะทำให้เทสลาเนี่ยจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นอีกกว่า 4,000 ตำแหน่งทำให้จำนวนพนักงานทั้งหมดของโรงงานดังกล่าว เพิ่มเป็น 19,000 คนทีเดียวครับ แต่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรุ่นของรถไฟฟ้าที่ทางโรงงานผลิตอยู่ในปัจจุบัน ขณะที่ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเทสลาจะเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตของโรงงานดังกล่าวได้มากเพียงใด ทั้งนี้โรงงานของเทสลาในเซี่ยงไฮ้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อผลิตรถยนต์ประมาณ 500,000 คันต่อปี และในปัจจุบันนี้นะครับมีขีดความสามารถในการผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล 3 และก็โมเดล Y นะครับที่อัตรารวมทั้งหมด 450,000 คันต่อปีแหละครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะคะที่เดินหน้าไม่หยุดยั้งเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็สามารถสร้างความตื่นเต้นให้ทั้งแวดวงของตลาดที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะคะหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นด้วยราคาที่ค่อนข้างผันผวนในช่วงเวลานี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศการเปิดงานวันแรกของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชกันต่อค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกับมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 15 MoneyExpo โคราช 2021 ค่ะ ต้องบอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยเรายกทัพโปรโมชั่นการเงินที่หลากหลาย มาให้กับชาวโคราชกันค่ะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคอีสานและจังหวัดนครราชสีมา โดยปีนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานในพิธีค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านสันตินะครับที่ได้ ให้เกียรตินะครับแล้วก็จัดกิจกรรม MoneyExpo ที่จังหวัดนครราชสีมาติดต่อกันมาแล้วทั้งสิ้นถึง 15 ปี การจัดงาน MoneyExpo นั้นถือว่าเป็นการหยิบยื่น ความรู้นะครับทางด้านการเงิน แล้วก็หยิบยื่นสภาพคล่องทางด้านการเงินให้กับผู้ประกอบการ SME เกษตรกรประชาชนทั่วไป ได้เข้าถึงแหล่งเงิน แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารแหล่งเงิน เพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพในการประกอบธุรกิจ ทำให้เพิ่มศักยภาพของความสำคัญของจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสาน ในการเป็นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญให้กับประเทศ
ภายในงานยังมีโปรโมชั่นที่หลากหลาย ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล ดอกเบี้ย 0% สินเชื่อบ้าน ดอกเบี้ย 0.25% นาน 1 ปี สินเชื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ SSME ดอกเบี้ยพิเศษเฉลี่ย 2 ปี ไม่เกิน 2% เงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.3% ต่อปี ทรัพย์ NPA ลดสูงสุดถึง 60% ซื้อประกันชีวิตรับทองคำแท่ง 9 บาท หรือรับ iPhone 13 Pro Max ไปเลย ซื้อสลากออมสินหรือสลากดิจิตอลพิเศษ 2 ปี ลุ้นรับรางวัลใหญ่ 5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย และยังมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ รวมถึงเรื่องการลงทุน ที่มาพร้อมกับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
สินเชื่อธุรกิจที่ธนาคารออมสินอยากนำเสนอนะคะ ก็จะเป็น soft loan ท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ soft loan ท่องเที่ยวเนี่ยทางหลักประกันเนี่ยก็คือวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ ใช้บุคคลค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยก็พิเศษสุดเลยอยู่ที่ 3.99 ตลอดอายุสัญญาค่ะ ในส่วนของตัวสินเชื่อธุรกิจเนี่ยก็จะแบ่งแยกออกไปใหม่ละน้องใหม่ของเราก็คือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 3.99 เหมือนกัน ก็จะมีทั้งกรณีที่ใช้หลักประกัน แล้วก็ไม่ใช้หลักประกันนะคะ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ สินเชื่อบ้านซื้อสร้างเคหะในส่วนของตัวไถ่ถอนนะคะ ได้ทั้งหมดก็คือว่าจะอยู่ที่ปีที่ 1 0.25 ปีที่ 2 MRR ลบ 2.995 ค่ะ แล้วก็ปีที่ 3 อยู่ที่ MRR ลบ 1.25 เฉลี่ยตลอดอายุ 3 ปีนะคะ อยู่ที่ 2.25 ซึ่งตอนนี้เฉลี่ย 3 ปีของธนาคารออมสินถูกที่สุดเลยนะคะ
คราวนี้ธนาคารกรุงเทพเรามีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อที่จะให้กับพี่น้องชาวโคราชและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับเรามีอัตราดอกเบี้ยถูกพิเศษมากๆนะครับเรามีทรัพย์สินพร้อมขายที่เป็นอยู่ในทำเลดีๆให้กับพี่น้องสามารถมาเลือกได้นะครับแล้วก็มี ของรางวัลของชำร่วยของอะไรมากมายนะครับที่จะเตรียมรับให้กับพี่น้องชาวโคราชนะครับ
ในแง่ของโปรโมชั่นเนี่ยสำหรับสินค้าที่หมายถึงว่าตัวแบบประกันที่มีการชำระเบี้ย 4 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีเบี้ยประกันรวมรายปีเนี่ย2 ล้านบาทไปเนี่ยเราให้ทองคำแท่งนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ถือว่าดีที่สุดรองลงมาก็จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นในเบี้ยที่แตกต่างกันลงมา ก็จะมีในเรื่องของให้ iPad ด้วยอะไรด้วยเป็น gift voucher ก็มีนะครับส่วนจริงๆ Product ที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งคือตัวที่เป็นตระกูล short term ก็คือความคุ้มครอง 5 ปีชำระเบี้ยแค่3ปีเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น Product ยอดนิยมต้องเรียนอย่างนั้น ปกติเนี่ยคืออันนี้เราไม่ค่อยมีโปรโมชั่นที่ไหนสำหรับงาน MoneyExpo ที่โคราชเนี่ยเราให้ถ้าเกิดท่านทำประกันความคุ้มครองตรงนี้ 1 ล้านบาทเนี่ยนะครับจะได้ gift voucher อีก 1,000 บาทเป็นของสมนาคุณ
นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาให้ความรู้ด้านการลงทุนในหัวข้อ 10 หุ้นเด่นที่ต้องมีติดพอร์ตก่อนปี 2022 โดยคุณภัควัฒน์ พิสุทธิพันธ์ ผู้อำนวยการสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ ลูกค้ารายย่อย บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย และคุณวีรวัฒน์ วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส MoneyExpo โคราชครั้งที่ 15 นี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ที่ MCC Hall The Mall โคราชค่ะ ใครที่อยู่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาร่วมงานกันได้ค่ะ และก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ สามารถดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ แล้วก็รายละเอียดสิทธิประโยชน์พร้อมกับโปรโมชั่น ได้ที่ www.moneyexpoonline.com ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
หลังจากที่เปิดงานกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ MoneyExpo โคราชพี่น้องประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับยังมีโปรดีๆโปรเด็ดๆอะไร ที่หลายคนอาจจะอยากรู้เพิ่มเติมนะครับวันนี้นำมาฝากกันเป็นคิวของทาง SME D Bank นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดโปรสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการนะครับผ่อนกันยาวนานสูงสุดกว่า 10 ปี และที่สำคัญนะครับวงเงินกู้ให้สูงสุดถึงกว่า 50 ล้านบาททีเดียวครับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า SME D Bank ยกขบวนสินเชื่อดอกเบี้ยถูกครับ วงเงินกู้สูงสุดถึงกว่า 50 ล้านบาทต่อราย เพื่อ SME ไทยแดนอีสาน พบกันได้ในงานมหกรรมการเงินโคราชนะครับครั้งที่ 15 หรือว่า MoneyExpo โคราช 2021 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายน 2564 ณ MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้า The Mall โคราช จังหวัดนครราชสีมาครับที่บูธของ SME D Bank นะครับหมายเลข E4 ไฮไลท์อยู่ที่สินเชื่อโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับตอบโจทย์ตรงใจผู้ประกอบการ SME แน่นอน เช่นสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน อัตราดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้นที่ 2.875% ต่อ 3 ปีต่อปีนะครับแล้วก็ 3 ปีแรกเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 ปีนะครับแล้วก็ยื่นขอสินเชื่อภายในงานพร้อมเอกสารเบื้องต้น บุคคลธรรมดาใช้เพียงใบทะเบียนพาณิชย์หรือว่าใบทะเบียนการค้านั่นเองครับถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลก็ใช้เพียงหนังสือรับรองนิติบุคคล รับทันทีครับ Starbucks Card มูลค่า 200 บาทจำนวนจำกัดด้วยนะครับ หรือว่าลงทะเบียนรับคำปรึกษาแนะนำสินเชื่อ รับฟรี SME D Gift สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ call center 1357 ครับ
อยากเป็นผู้ประกอบการอยากเติบโตในธุรกิจอยากหาสภาพคล่องเพิ่มเติมนะคะไปกันได้ที่งานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชแล้วค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ใครหลายๆคนสนใจในช่วงเวลานี้นะคะอยากจะจองซื้อหุ้น PO ของ Makro นะคะวันนี้มีช่องทางมาฝากกันค่ะล่าสุดนะคะมีการประชาสัมพันธ์นะคะถึงช่องทางในการซื้อหุ้น PO นะคะที่มีการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นของ CPO Makro และก็ CPF นะคะมี 3 ช่องทางด้วยกันวันนี้ก็เลยนำมาฝากกับนักลงทุนกันนะคะมาดูรายละเอียดกันค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณสุชาดาอิทธิจุจารุกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากสยามแมคโครนะคะระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เตรียมความพร้อมนะคะในการจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือว่า PO จำนวนไม่เกิน 2,270 ล้านหุ้นให้แก่ผู้ถือหุ้นของ Makro CPO และก็ CPF ค่ะโดยสามารถจองซื้อผ่านตัวแทนรับจองได้ผ่านทั้งแอปพลิเคชันและก็ช่องทางของ True Money Wallet นะคะโดยระบบเนี่ยจะจัดสรรหุ้นตามสิทธิ์ที่ได้รับแก่ผู้ถือหุ้นเดิมทุกรายที่จองซื้อในรอบแรกหลังจากนั้นเนี่ยส่วนจองซื้อที่เกินกว่าสิทธิ์ของทั้ง3บริษัทจะคำนวณรวมกันค่ะแล้วก็จัดสรรให้นะคะสำหรับคนที่มีการซื้อเกินกว่าสิทธิ์จนกว่าหุ้นเนี่ยจะหมดครบตามจำนวนที่ผู้ใช้หรือว่าผู้ถือหุ้นเดิมใช้สิทธิ์จองซื้อโดยผู้ที่สามารถจะจองซื้อนะคะหุ้นสามัญเดิมของแมคโครนะคะก็เป็นทั้งผู้ที่ถือหุ้นเดิมของแมคโคร CPO และก็ CPF ค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ทาง www.settrade.com ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะนอกเหนือจากนี้ การซื้อของท่านนะคะสามารถซื้อได้ผ่าน 3 ช่องทาง 1 คือ Bangkok Bank Mobile Banking 2 คือ SCB Easy นะคะหรือถ้าไม่สะดวกผ่านแอปพลิเคชันสามารถจองซื้อได้ทั้ง 2 ธนาคารผ่านสาขาทั่วประเทศทั้งธนาคารกรุงเทพแล้วก็ไทยพาณิชย์นอกเหนือจากนี้ค่ะแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะคะโดยบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ก็จะมีวิธีการจัดสรรหุ้นด้วยวิธี Small Lot First ผ่านระบบของ Settrade ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับนักลงทุนที่มีความสนใจนะครับได้จับจองหุ้นคุณภาพดีแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะนะคะก็นำมาฝากกันค่ะเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนนะคะแล้วก็หลายๆคนให้การจองซื้อแล้วก็สนใจในช่วงเวลานี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วจันทร์หน้ากลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ